SOHO The LUMPINI ยี่สิบสี่ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องครัวแยก ห้องซักล้างก็มีให้นะคะ แถมพิเศษตรงที่ว่ามีที่จอดรถแบบส่วนตัว สอง คันนะคะ พร้อมทางเข้าห้องแบบส่วนตัว อยู่ที่ชั้น เจ็ด ค่ะ ชั้นนี้มีเพียง เก้า ยูนิตเท่านั้นนะคะ ในชั้น หากคุณกำลังมองหาพื้นที่ที่ใช้ชีวิตที่มอบให้ทั้งความหรูหรา ความสงบ และความเป็นส่วนตัว เหมือนอยู่บ้านนะคะ กลางใจเมืองนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เหนือความคาดหมายมากๆค่ะ เพราะเป็นแบบพิเศษแบบ Duplex สองชั้นนะคะ บนเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านสไตล์คอนโดนะคะ ใจกลางสุขุมวิทนะคะ สาม ห้องนอน พร้อมแสงธรรมชาติแล้วก็วิวเมืองที่โปร่งโล่งมากๆค่ะ มีสองห้องน้ำนะคะ ที่ตกแต่งด้วยวัสดุแบบพรีเมียม แล้วก็สุขภัณฑ์นำเข้าค่ะ ชั้น หนึ่ง บริเวณหน้าห้องนะคะ มีสวนรายล้อมเลยค่ะ โซนห้องนอนนะคะ ก็เป็นห้องนอนที่มีแสงธรรมชาติเข้ามานะคะ มีความ ไพรเวท มากๆค่ะ ทางเข้าออกนะคะ ส่วนตัวมากๆค่ะ คอนโดนี้นะคะ จะมีเพียง เก้า ห้องเท่านั้นนะคะ ที่เป็นแบบ Duplex นะคะ เหมือนบ้านเดี่ยวนะคะ ตอบโจทย์ครอบครัวค่ะ ที่ต้องการคอนโด feel บ้านนะคะ แล้วก็ระบบความรักษาความปลอดภัยแบบจัดเต็มมากๆค่ะ ใกล้ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะคะ แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติ โรงพยาบาล ร้านอาหารนะคะ ล้อมรอบเลยเดินทางนะคะ เข้าออกแบบสะดวกมากๆทุกทิศทางเลยค่ะ ใครที่ตามหาคอนโด feel บ้านนะคะ แนะนำที่เดอะลุมพินีนี่เลยค่ะ ชั้นหนึ่งเป็น double volume ที่มีความโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะ feel บ้านชัดๆ มองไปเห็นสวนหน้าบ้านนะคะ นั่งทำงานได้แบบเหมือนอยู่ในบรรยากาศบ้านเดี่ยวมากๆค่ะ แถมรอบๆของตัวคอนโดนะคะ ก็มีจุดเช็คอินนะคะ ที่วัยรุ่นนะคะ ไม่พลาดที่จะต้องมาเช็คอิน feel เหมือนเราอยู่เมืองนอกนี่เลย ใครที่ต้องการคอนโดกลางใจเมืองเดอะลุมพินี ยี่สิบสี่ นะคะ สามารถทักแก้วนะคะ เข้ามาได้เลยเพื่อนัดชมห้องค่ะ